การอนุมัติแผนค่าตอบแทนของผู้ถือหุ้น Tesla เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นการเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจ พวกเขามอบค่าตอบแทนมูลค่า สามสิบหกจุดห้า ล้านล้านบาท ให้กับ ซี อี โอ Elon Musk ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตาม และสร้างความสนใจให้กับผู้คนในบริษัท และผู้สนใจทั่วไป แต่เมื่อพูดถึงการอนุมัติแผนค่าตอบแทนนี้มันเป็นเรื่องที่มีความเปลี่ยนแปลง และความคาดหวังที่แตกต่างกันแม้ว่ามัสก์จะไม่ได้เงินเต็ม หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ทันทีแต่แผนนี้จะช่วยให้เขาได้รับหุ้นมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์และสิทธิ์ในการควบคุม Tesla มากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายและน่าสนใจ แผนค่าตอบแทนนี้มี สิบสอง งวดของหุ้นที่จะมอบให้ซึ่งเกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่ Tesla ต้องบรรลุในช่วงทศวรรษหน้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายแต่ถ้าบริษัทสามารถทำได้มัสก์จะได้รับค่าตอบแทนอย่างเต็มที่ เมื่อพูดถึงเป้าหมายมัสก์ต้องการให้ Tesla มีมูลค่าตลาด Market แคป ที่สูงถึง แปดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายใน สิบ ปี ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายแต่ถ้าสามารถทำได้มัสก์จะได้รับค่าตอบแทนในแต่ละงวดตามที่กำหนด เป้าหมายด้านปฏิบัติการก็ไม่น้อยหน้า ต้องส่งมอบยานพาหนะ ยี่สิบ ล้าน คันมีผู้ใช้งานระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติแบบ Active สิบ ล้านบัญชี และส่งมอบหุ่นยนต์ Optimus หนึ่ง ล้านตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทาย และต้องมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง แม้ว่ามัสก์จะได้รับความสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารแต่ที่ปรึกษารายใหญ่ ก็มีความคิดเห็นแตกต่าง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และทำให้เราเห็นว่ามีความคาดหวัง และความคิดเห็นแตกต่าง ในการอนุมัติแผนค่าตอบแทนนี้ แผนค่าตอบแทนนี้ยังมีการเก็บเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองของมัสก์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นความกังวลของบางคนว่าจะมีผลกระทบต่อการขายของ Tesla ในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามและสนใจ ข้อเสนอใหม่ยังมีการเปิดทางให้ Tesla ลงทุนในบริษัท เอ็กซ์ เอ ของมัสก์ ซึ่งได้รับความสนับสนุนมากกว่าคัดค้านแต่ก็มีผู้งดออกเสียงจำนวนมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นความกังวลของบางคน และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจและท้าทายที่ Tesla และมัสก์ต้องเผชิญกันในอนาคต ซึ่งจะมีผลกระทบต่อบริษัทและผู้ถือหุ้นในทางที่แตกต่างกัน คุณคิดอย่างไรกับแผนค่าตอบแทนนี้ คุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการอนุมัติและความเปลี่ยนแปลงนี้ ชวนคุณมาฝากความคิดเห็นในการค้นหาคำตอบและการเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจ